ແກງໜໍ່ໄມ້ເດີ້ພີ່ນ້ອງ.
ກິນແກງໜໍ່ໄມ້ເດີ້ພີ່ນ້ອງ ແກງໜໍ່ໄມ້ແຊບໆ ໜຽວໆ ອຸ້ຍຕຸ້ຍ.
ລັວໆ ພີ່ນ້ອງ.
ຫອມເດ້ ແຊບຂະໜາດ ແກງເອງຍ້ອງຕົວເອງເດີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ແຊບບໍ່?
ແຊບ ແກງເອງກໍຕ້ອງແຊບເອງຕິ.
ອໍ ຖ້ວຍໃຫຍ່ອີ່ຫຼີ.
เท่าหน้าเลย ใหญ่เท่าหน้าเลย
ທາງນີ້ເສຍແສງບັດນີ້ ເຮັດຫຍັງນີ້?
ໄຂ່ປູ.
ເອີ ຄືອຸ່ນແດ່ນາງ ຄ້າງໄຟໜ້ອຍໜຶ່ງ ຊິໄປກິນແມ່ນບໍ່?
ແມ່ນ.
ກິນໃນເຮືອນເນາະ ມັນຈັ່ງບໍ່ຮ້ອນ.
ເລັກຢ່າງເນາະ.
ເລີຍໃຫ້ມາສາກໜໍ່ໄມ້ ເພາະວ່າເຮົາເກັບສາມເທື່ອເລີຍ.
ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ ໂອ້ຍ ລືມສະບາຍດີ ລືມເຫັນກ້ອງພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ.
ມາຕັ້ງແຕ່ຈັບໄຂ່ຢູ່ໝາດໆ.
ອ້ວນ ເສື້ອເປື້ອນຫຍັງ?
ນີ້ ນີ້ ອີງແຄ່ມານີ້ແຫຼະນີ້.
ມາເດີ້ພີ່ນ້ອງເນາະ ກິນແກງໜໍ່ໄມ້ນຳກັນ.
ອີງແຄ່ມານີ້ແຫຼະຍັງວ່າ.
ມຸດຈໍໄປກິນເລີຍພີ່ນ້ອງ.
ແຊບໆນຳກັນເດີ້ພີ່ນ້ອງເດີ້.
ນີ້ ເປັນຕາແຊບບໍ່?
ຮອບທ່ຽງແຊບໆ.
ສີມືໃຜ?
ສີມືນາງອ້ວນ.
ເຮີ້ຍ ຊີມເບິ່ງດູ.
ດຽວຫຼັງສົງການເນາະພີ່ນ້ອງ ປະມານນັ້ນແຫຼະ ຫຼືວ່າຫຼັງບຸນໂຮງຮຽນແຫຼະ ຊິອອກໄປກິນອັນນະ
ໄກ່ອົບຟາງ.
ໄກ່ອົບຟາງຢູ່ນານ້ອງອ້ວນ.
ໄກ່ອົບຟາງ ໄກ່ຕີ.
ມັນແດດພີ່ນ້ອງເອີຍ ເຮົາມາກິນຢູ່ໃນພີ້ແຫຼະ.
ຮ້ອນ. ມີຫຍັງແດ່ເມນູ?
ໄປ.
ໂອ້ຍ ມີອະໄລໂຈ້?
ມີແຕ່ພວກຫຼັງກ້ອງພີ່ນ້ອງເອີຍ ມາຢູ່ນຳກັນ ແມັກກັບໂຈ້ຢູ່ໃຫຍ່ກັນ.
ສະບາຍດີ.
ແມັກກັບຖາມສອງຄົນພີ່ນ້ອງ ເອີ ຕົວຄຳຖາມນະ.
ສະບາຍດີອີກເທື່ອພີ່ນ້ອງ.
ອະໄລແມັກ ນັ່ງໃກ້ເຮົານະ ອ້ວນໄດ້ຄືເຮົາໄດ້.
ເອີ.
ມາເດີ້ ກິນແກງໜໍ່ໄມ້.
ເອົ້າ ທ່ານເຮົາໄດ້ຊິຢາກນັ່ງຮຽງ.
ມາເດີ້ພີ່ນ້ອງເດີ້ ກິນນຳກັນເດີ້.
ມາເດີ້ພີ່ນ້ອງ ແກງໜໍ່ໄມ້ ຈະແຊບບໍ່ແຊບ ແຕ່ເອີ້ນກິນ.
ເອີ ແຊບຢູ່ດອກ ອ້ວນແກງ. ໃຫ້ອີ່ແມ່ເດ້.
ແຊບຄ່ະ.
ແມ່ ແມ່
ແຊບເດີ້ແມັກ ແຊບ
ແມ່
ແຊບ ແມັກແຊບ. ໂອ້ຍ ຜູ້ເຮົາຫ້າມເຮົາ.
ແຊບຢູ່ບໍ່?
ແຊບ ແຊບມາກ.
ບໍ່ແຊບບໍ່ໄດ້ເດ້ ແກງເອງ.
ບໍ່ແຊບບໍ່ໄດ້ເນາະ.
ແມັກກໍມີແຕ່ຢາກເວົ້າໃສ່ເຮົາ. ເອົາແຫຼະ ຜູ້ໃດເອີ້ນກໍຢາກເຂົ້າມາໄດ້ນັ້ນນະ.
ສະເປ ແນ່ນອນຢູ່ແລ້ວ ສະເປ ຍ່າງເຂົ້າມາເອງໂລດ.
ຜັກໆ ເອົາໄປຕັດເດີ້
ກິນໄດ້ ຫອມຂາຍອ່ອຍໆ.
ມາເດີ້ ມາເດີ້.
ສາວໆ ນີ້ເຮົາບໍ່ກິນມັນເນາະ.
ຈັກກະເອີ້ນ ເອີ້ນຊິເອີ້ນ
ເອີ້ນເຈົ້າ. ເອົ້າ ກິນບໍ່ໄດ້ນະ.
ແຂງ
ແຂງ.
โอ้ย หยังมันบ่ได้ เอาละ เอาบ่
นี่ ให้แม็กได้ยังไง เอาได้ มันถึงแล้ว
ฮะ
ให้แมว เขาบ่ให้กินดอกบ่ โอ้ แมวบ่กินกับคนให้คนหา เป็นคนแล้วก็นั่งเอา
เอาตัวเลย เอาหนูเอาไปกินเลย
เพิ่นสิมาขังได้ลูกคนอ้วน ป้าปานางเพิ่นสิมาขังให้ยายลูกอ้วนเฮา
สบายดีพี่น้อง กินข้าวนำกันเด้อพี่น้อง แซ่บ
ๆ ภาษาอายุ
บ่ เพิ่นกินแล้วคืน
ว่าตัวนี้คือสิมีแค่ใกล้อะ ไข่ลูกพี่น้อง
ไข่แม่บ่มีบ่
มีแต่ไข่ลูก
มีไข่ลูก ไข่ลูกเป็นผู้ชาย
ไข่ลูก
ไข่แม่บ่มี มีแต่ไข่พ่อ
นั่น ใจตรงกันอีก
ไข่แม่งนี่ โอ้ย มาอกหักเลย โจ้อยู่
เออ
มื้อหน้าหญ้ามันขึ้นสถานะไผฮู้กัน เคยโพสต์ในเฟซ โสดก็ไม่เห็นตาย โสดก็ไม่เห็นตาย ว้าย
เนาะล่ะ
เอาดีบ่
อะไรบ่
เอาแซ่บเนาะ
น่าเยอะ
กำลังอะไรเนาะ
เออ ได้เมียได้เนี่ย
เคยได้เมียนะ เพื่อนบอกกล้าบอกเมีย
ว่าเขาคือออกเองเพิ่น
มา
มาจะมาใหม่ ใช้คือออก ใช้คือออก โอ้ ใคร
แต่เมียก็เอาบ่ได้เด้อ ยังเฮียน
โอ้ อยู่ถูกสิ่งดีแล้ว บ่ต้องสนใจกับผู้ใด
บ่ดีเลย เดี๋ยวไอ้ทิ้ง
บ่ดี
เหมาะมันกินข้าว
เหมาะเนาะ
อ้าว กินบ่
ถ้าผู้ใดแข้วงามอย่าสุไปเฮ็ดได้พี่น้องเด้อ ลำบากแท้ๆ ของไก่นี่มันบ่งาม มันซ้อนกันหลาย
อดเอา
ห่างกันก็ห่าง ทั้งลุ่มบัดซ้อน ทั้งเทิงบัดห่าง ไก่ก็เลยเฮ็ดซะ จริงไก่ก็ฮู้อยู่แล้วว่าเจ็บ เพราะไก่ก็สอบถามข้อมูลมาหลายคนเนาะ โจ้เฮ็ดอยู่ แข้วงามอยู่บ่
งามหาหยัง แต่เบิ่งมันจนสิเลียปากเลย มันหลายโพด
แข้วกับแข้วอ้าย แข้วหมู่ ตัวนี้มัน
มันจนสิเลียปากเลย
แต่ครั้งเดียวนี่ดึงออกมา คันดึงออกมา แข้วอีนางนี่ เลียปากอีกอะ
จนเลียปากไม่ค่อย
ของอีอ้วนยังงามอีอ้วน
แข้วมันงาม แข้วเพียงกันติดเลย
เขาบอกพ่อแข้วบ่ได้งามนะ ก็บ่ได้คนได้งาม
พอใจ พอใจ
เรื่องงาน
ยังกะยานะ พอใจ
พอใจเลย
เรื่องบ่แม็กนี่บ่มีหม่องงามจักหม่องแล้ว
มันบ่มีหม่องงาม
มันหน่อยงอกแล้วบ่กินได้ขาวเลย เก่งเขาไปเลย
มันมีหม่องงามแล้วแต่คนเรา
บ่เก่งนะ
คันสิว่าสู่เล่า เล่าสู่หมอฟังก็ยังแทงใจดำมาโพด เลยบ่เล่าซะ
เล่าโลด อยากฟัง
อยากฟังเลย อยากฟัง
เฮ้ย
แทงใจดำแม่นคนนะ
อย่ามัน โอ้ย อ้ายอยากฟัง บ่เป็นหยังคือแม็ก
เป็นได้เลย เป็นหยัง ดังไห้อีกว่า
ไปไห้ถามลูกค้าค่ะ โอ้ย
ว่า ทางโจ้เล่าอายุ
เรานะ
แล้วเนาะ
จงหยอน
แม่สิแล้วยังทำเป็นบ่ฮู้อีก
เอาเรื่องผู้สาวต้น
ไปกินแต่มันเหล่าเลยเนาะ บ่ได้ฟังเลย
บิ๊กก็ได้ยิน กูก็ได้ยินเนาะ
เล่าเลยนะ
น่ะ แม่อยากฟังเด้
กูอยากฮู้จักว่าลูกชายกูสิเป็นจั่งใด
น้อยสิกินข้าวน้ำตานะ ว่า
เออ
พอสิงอกไปนั่งข้างลูกค้าซะเนาะ
ให้มีน้ำตาโลด ให้คนเห็นหลายๆ คน น้ำตาว่าแม่สิเป็นจั่งใด
มันคือตะกี้แล้ว
ต่อหยอกกันพี่น้องนะ
ตะกี้ อันแม่ตีไห้ น้ำตาตอนนั้นน้ำตาไม่แซะ
ไห้ได้เลยในภาคเขา
บัด
ตอนน้อยอ่ะ
ถูกปะ ไม่ยังไม่ยัง
อยากกินผักบกเลยนะ ให้กินผักบกเลย เห็นเนาะ
บ่เคยนะ
แต่ว่า
ว่าพวกค้าเบียด อ้ายเอื้อยบ่เคยอยากกิน
ในเมืองหาเช่น หักน้อยกว่าหมู่อะ
เดียวกับเฮาป่นกบมาได้ป่นแต่หัว กับอันเอิกมา ขาเปื่อยสองขาเป็นของเฮา
เนาะ
นับแต่ต้มไก่ ปิ้งไก่ ต้มเป็นโตไก่ พ่อต้มให้กินน่ะ ฉีกให้สองขาเป็นของลูก ให้กินเบิด บ่ให้ยอม ยอมแล้วฮ้ายโลด พ่อกูน่ะ หมู่คือกันไปหลิ้นนำ แล้วเฮ็ดกินกินน่ะ คันยอมแล้วฮ้าย
กินยอมน่ะ อีนางกินยอม
แล้วบ่ให้ยอมนะ
จำต้มยังกินยังอะ
บีบกินแต่ละน้อย คือจะเอามาเลย มากินนี่มันอยู่คือเก่า บีบกินแต่ละน้อย
น้องคู่เด้ กินคือกันแหละ ยิบยิบหน่อย
โฆษณาตอนอยู่ลุ่มพี่น้องเอ้ยเนาะ
แซ่บคักเนาะ หากไก่บ่ได้กินเนาะ ไก่บ่มักผักขาเนาะ
คือหัวแซ่บ
เอ้า ของเงินคนแกงว่าแซ่บเนาะ
แซ่บแซ่บ
แซ่บเด้อ
ท่านผู้ชมอยากมุดจอมากินเด้อพี่น้อง
ท่านผู้ชมอยากนะ หาใหม่มาเดี๋ยวสิแกงให้กิน
มากินกูละ รอมาเดียวเผ็ดเลย
บ่เห็นเผ็ด ตำใส่ผักกะหลายเนี่ย ตำใส่ผักกะหลาย
บ่งกูกันเนี่ยครับ
จักเด้อ
จูบไหมฮะ จูบไหม เฮ้ย ไปทางจูบแล้ว จูบแล้ว จะจูบ
เดี๋ยวเห็นหยำหายก่อน
เจ้าก็บ่กินคือเจ้า
กินให้มันจูบบ่
คะแนนมันจูบนั่นตัวนี้
หมามันอยู่ตรงกัน กูมันก็มือเลยอยู่ลูก
เด้อ กินข้าวเด้อ
แซ่บ
ผู้ตอบก็มี
โอ้โห ยิงเยอะไหม
เอาแม่บอกว่าวัน
เสียดายอย่างหนึ่ง
เสียดายอย่างเดียว
เสียดายอย่างหนึ่งพี่น้องเอ้ย บ่แม่น ขาเราเนาะ
ว่าแต่เนาะแต่ขา หมดเลย
เนี่ยดอก
ยาอ้วนก็กิน หันบ่อ้วน อันเดียวกับอ้ายกัน ยาอ้วนก็กิน
เช้าประเภทซองเนี่ย แต่มึงอยากขนาดเขาไทยเอง
ล่ะ เป็นกระเทยคือกัน
กินเนาะ เอาเด้อ
เอา
เอา
ไม่เป็น
เป็นกระเทยคืออะไรเนี่ย เสือไอ้ดอก
ลองมาแม่
ใจบ่อยากเป็น เป็นเนาะ
เออ ใจบ่ไปบ่ได้
อยากเป็นเนาะ อ้ายใช้เงินดอก 5,000 กีบ
บ่
นางสิจ้างให้เป็นกะเทย
จ้างน้องให้เป็นกะเทยละบาดนี้
เท่าใดก็บ่เอาละ
5,000 กีบเด้
บ่
มันยังบ่ได้
ได้บ่
เอา 10,000 ก็ได้ บัตรเติมเงินบัตรหนึ่งมา
เขาก็บัตรแล้วบ่เป็นเนาะแม่ เจาะบ่
บัตรหนึ่งก็บ่เอา
แน่ กินผักข่านะ เอ้า เอ้ย มัดเรากินแล้ว
มักไผนอกจากเขาน่ะ
เราบ่ได้มักเขาน่ะ
เขาบอกเขาบ่มัก ก็ยังมักเขาอยู่ได้
เออ
มักว่าเนี่ย
ไปเลยหมอ สองคนนะ
ได้หลายหมอ เอาแบบ
เดี๋ยวจิ้มกันนะบ้าว อายเขาเบิ่งนะ
อันคลิปนี้ขอจบลงเพียงเท่านี้พี่น้องเด้อ พ้อกันใหม่คลิปหน้า อยู่ดีมีแฮงทุกผู้ทุกคน สุขภาพแข็งแรงนะพี่น้อง ร่ำรวย ร่ำรวย
สบายดี
สบายดีพี่น้อง
สวัสดีพี่น้อง
ขอบใจคนแกง Thank you หลายๆ น้อง
ชนะที่แกงดีหาหน่อไม้มาหลายๆ